เกตเอาจากสะพาน
มันกำลังจะมาเองจะมาตัดเรา
แต่น้ำตัว
เฮ้ยเฮ้ยสะพาน ไหนอะเอาไปหน่อย
อุ้ยไม่ยิงไม่โดนเลย
ไปตัว
ขึ้นใต้น้ำตัวพี่
อะไร
ตัว
ห้องใหญ่ดัน
ไปที่สะพานพวกเรา
ดับแบบ
สวยเกต
ห้องใหญ่ดันใช่ไหม
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงอย่าเฟี้ยวดิ
อ้าวที่นี่ไม่มีปืนที่นี่เขาไม่มีปืน โดน
เออ
อ้า มาดิ
เดี๋ยว
ไม่มีปืนดูตัวกูดูตัวกู เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยบนห้อง
เอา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 โลกโลกโลกพี่ดูตัวผมพี่ เอามาดิเอาดิ
มันหัวมันได้บิวเดี๋ยวพี่เราเอ้ย
ตลกเหรอตลกเหรอตลกเหรอ ฮะตลกเหรอ
เอาละ
ฮะ
เฮ้ยมันให้เพื่อนมาเอาไอ้เกตมันให้เพื่อนมาเอา
มาดิ